หน้าทองนี่มันเกิดจากอะไร
นี่ครับพี่แบงค์ครับเกิดจากเขาคนแต่ง
พี่แบงค์แบงค์อีกแล้ว
แบงค์เอา
พี่แบงค์ขอ
ทำไมฮะแบงค์ทำไม
แบงค์ติดไว
ไม่
ไปลงหน้าทองมาเหรอฮะ
เลยแบงค์พูดออกมาเลยทำไมถึงเป็นนั้นนะอ๋อแบงค์เป็นคนแต่งเหรอ
ไม่อยู่
ใช่ครับพี่เป็นคนแต่งเขาไปแอบแต่งแล้วก็แบบมาแอบมาร้องให้ดูให้ฟังใช่ไหมพี่แบงค์ก็มาแอบ
อ๋อคุณแบงค์เป็นคนแต่งเหรอครับ อืม
ทำไมคุณแต่งหน้าทองตอนนั้นคุณ
นั่ง
feel อะไรอยู่เอาต้องใช้ไมค์หน่อย
นี่ครับมาแล้วครับ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ทำไมคุณถึงแต่งหน้าทองอันนั้นคุณไปมูที่ไหนมา
มาแรงบันดาลใจมาจากอะไรครับคุณแบงค์ครับ
ก็ตอนแรกที่มี plan ว่าจะทำอัลบั้มดิจิตอลอัลบั้มของโจอี้อะครับก็จะเราจะต้อง
ครับ อืมอืม
plan ว่าในอัลบั้มนี้จะมีเพลงแบบไหนบ้าง
ครับ
ในหนึ่งในนั้นคือผมตั้งใจอยากทำให้โจอี้เขาร้องเพลงที่ใช้เสียงเอื้อนแบบไทยๆแล้วก็มีเมโลดี้แบบไทยๆลงไป
อืม
ก็เลยอยากเอาเรื่องที่พูดถึงเรื่องไทยๆลงไปในเพลงก็เลยแต่งเป็นเพลงณหน้าทองขึ้น
อืม
เออ
มา
อ๋อเปิดดูคชาภาพาไปมูพอดี
มันก็จะสอดคล้องกัน
ไม่ใช่หรอกฉันว่ามันมาฟังปุ๊บแล้วรู้สึกไงที่แบบศิลปินทั้งตึกที่เอาไปร้องหมดเลย
กำลังลงนะอยู่พอดี เออเอาไปร้องกันหมดเลยเป็นเพลงที่ดังมากๆทั้งประเทศเลย
ครับ จริงพวกผมก็มูกันด้วยครับตั้งแต่
ใช่ครับ
ครับ
แรกคือพาโจอี้มาก็พาไปเปลี่ยนชื่อก่อนเลย
ผม ใช่ครับ
เอาไปเปลี่ยนชื่อ
อ๋อเหรอ
เหรอ
ก่อนตอนแรกชื่ออะไร
ใช่
อ๋อ
จริงเหรอ
จักรีขำจิตครับ
เสร็จแล้วปุ๊บคุณพาไปทำไมคุณถึงพาไปมูที่ไหน
ตอนแรกเนี่ยไปเปลี่ยนชื่อเนี่ยคือเริ่มต้นมาจากคาริสาเขาชวน
ครับดาม
อ่า
ผมไปเปลี่ยนชื่อก่อนแล้วชีวิตผมก็ดีขึ้น
ครับ อ๋อเหรอ
แล้วครับแล้วก็เลยพาโจอี้กับก่อนที่พอจะทำเป็นศิลปินก็เลยพาชวนไปดูกับ นักพยากรณ์ท่านหนึ่งที่ดูบ่อยๆ
คนหนึ่งที่เขาเปลี่ยนชื่อ
เออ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 
ใช่ครับแล้วก็ อยู่ที่ปากช่องท่านบอกว่าให้พาไปเปลี่ยนชื่อนะเพราะชื่อเดิมเหมาะจะเป็นนักบวชไม่เหมาะจะเป็นศิลปิน
อ๋อเหรอ
อ๋อ
อ๋อชื่อเดิมของคุณตอนแรกเนี่ย
อะไร ไม่ได้เปิดเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ได้เปิดเหรอ
เหมาะสำหรับจะเป็นนักบวช
ใช่ครับ
ไม่ได้เหมาะจะเป็นศิลปิน
เปิดยัง
ใช่ครับ
เปิดแล้วครับเชิญนะครับ
เขาเรียกว่าหมอดูที่เรานับถือครับ
ได้แล้วได้แล้ว
เออ
ก็บอกว่าเนี่ยชื่อนี้นะถ้าไปเป็นนักบวชเนี่ยก็จะไปทางนี้ดีเลยแต่ถ้าเราไปขัดต่อการเป็นนักบวชก็จะกลายเป็นว่าผมจะเกิดอุบัติเหตุจะกลายเป็นได้นั่งวีลแชร์เลยนะครับ
อ๋อเหรอ
โอ้เชื่อเรื่องดวงเหมือนกัน
อ๋อชื่อไม่เหมาะ
ชื่อไม่เหมาะจะเป็น
ใช่ครับพี่ไม่เหมาะครับ
ชื่อไม่เหมาะ
ศิลปิน
ใช่ครับ
เห็นไหมล่ะ
เหมาะจะไปบวช
เปลี่ยนปุ๊บ
ใช่ครับ
ออกเริ่มมูกันตั้งแต่ตอนนั้นเลย
โอ้มูหนักมากครับ
ก็มูมาตลอด
เออ
ก็เริ่มต้นก็คือเริ่มต้นต้องเปลี่ยนชื่อก่อนก็เปลี่ยนจากกิจขำจิตเป็นภูว
อืม
ภูวสิทธิ์
สิทธิ์
เออ
อ่า
แล้วก็จังหวะนั้นเนี่ยโจอี้ยังไม่มีเงินมากก็เลยซื้อนามสกุลไม่ได้ก็เลยให้ใช้นามสกุลผมไป
นะครับ ผมใช้
ฮะ
อ๋อ
นามสกุลพี่
เอาเหรอ
เหรอ
เป็นนามสกุลเดียวกัน
อะไรวะ
ใช่ครับ
นามสกุลเดียวกัน
มันอย่างนี้ได้ด้วยเห
ใช่ครับ
ผมใช่ใช่ครับใช่
รอวะ
แล้วตอนนี้นามสกุลเดียวกันนามสกุลเดียวกัน
ก็นามสกุลเดียวกันครับ
ใช่ครับ
ทั้งที่ไม่ใช่พ่อแม่เดียวกันไม่ได้
ก็เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
เออเจ๋งเจ๋ง
การใช้นามสกุลเดียวกันคือมูเตลูอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
เขาเดี๋ยวนะ
มูเลยครับ
เมื่อเขาบวกลบคูณหารมาคือต้องใช้นามสกุลคุณ
เออ
ใช่ครับ
มันถึงจะดังถ้าอย่างนั้นจะต้องไปเป็นนักบวช
เป็น
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เรื่องแล้ว
แต่เดี๋ยวนะ
อ๋อเหรอ
กฎหมายสมรสเท่าเทียมเขายังไม่ออกนะคุณใช้นามสกุลเขาได้ยังไง
ไม่
ฮะ
คือนามสกุลนี้ผมก็ได้มาเป็นคนแรกเหมือนกันครับผมก็เลยสามารถอนุญาตให้เขา
เออเออเออ
อ
อ
ใช้ได้
๋อคือ๋ทั้งนามสกุลนี้ก็มีคุณคนเดียว
อ คือคุณก็ซื้อนามสกุลนี้
เปลี่ยนชื่อและนามสกุล
ใช่ครับ
อ๋
มาก่อนครับ
เพราะฉะนั้น
อคุณเป็นต้นตระกูล
คุณก็เลยเปลี่ยนชื่อแล้วก็นามสกุลเป็น เหมือนพี่น้องกับเขาแท้ๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือเอาเส้นจริงๆผม ชีวิตของผมนะในช่วงที่แบบเป็นศิษย์ก่อนจะเป็นศิลปินก่อนจะเป็นโปรโจอี้ ภูวศิษฐ์ออกตามโทรทัศน์เนี่ยครับ ผมอยู่บ้านพี่แบงค์มา 3 ปีเลยนะครับ 3-4 ปีนอนในห้องซ้อมบ้านแบงค์อยู่ด้วยกันทำเพลง
อ๋อเหรอ
นู่นนี่นั่นคลุกคลีด้วยกันแบบ
มันก็เหมือนอยู่เป็นเหมือน
นานมากพี่มดดำ
มันก็พี่น้อง
พี่น้องกันเลย
ใช่
แหละ
พี่น้อง
ครับเป็น
มันครอบครัว
กันเนอะ
ครอบครัวเดียวกันเลยครับ
เดียวกันแล้วเนาะ
ใช่ครับ
จนวันหนึ่งเคยคิดว่าเพลงนี้มันจะดังระดับแบบใช้ก็ว่า
ระดับชาติอ่ะ
เป็นระดับชาติเลยนะมัน
เออ
happening เลยนะ
ก็แบบ
ก็ไม่ได้คิดแต่ว่าตั้งใจว่าอยากให้คนได้เห็นแบบในด้านนี้ของโจอี้เฉยๆครับ
ก็เลยเป็น character เฉพาะตัวเลยจะต้องมีลูกเอื้อนมีอะไรเงี้ย
ก็คือมันมาจากการมูเตลูจริงๆนั่นแหละ
จริงๆ
ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนที่ฉันไปครองหัวใจของเธอไว้ ฉันยังคงไม่มั่นใจ รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันได้มีมันยอมให้ใครไม่แย่งไป ขอให้ฉันได้เก็บไว้คนเดียว ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ในหัวใจเธอมีแต่ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย โอ้ ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันบังสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน ฉันคงได้แต่ภาวนา หวังแค่เพียงคาถาที่มีจะคอยมัดใจของเธอไว้ ขอให้ความรักสดใส กลัวว่าเธอจะหมดรักกันกลัวว่าใครคนนั้นจะคอยมาทำให้เธอนั้นเปลี่ยนไป ฉันก็คงต้องปวดใจ คนเดียว ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ในหัวใจที่มีแต่ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันบางสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน อยากขอให้รักฉันบางสายตา ให้เธอมองมาที่ฉัน คนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้